ข้อที่ 39 นะครับ ข้อนี้นะครับ บอกว่านะครับ การสร้างแอนติบอดี 2 ชนิดเป็นกลไกการทำลายสิ่งแปลกปลอมแบบไม่จำเพาะของร่างกาย เดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์ก่อนนะครับว่าสถานการณ์บอกว่ายังไงนะครับ ตรงนี้บอกว่าเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งเข้าสู่ร่างกาย ร่างกายจะสร้างแอนติบอดี 2 ชนิดนะครับ โดยชนิดที่ 1 ร่างกายจะสร้างขึ้นใหม่ในช่วงแรกที่มีการติดเชื้อ ส่วนช่วงที่ 2 ร่างกายจะสร้างขึ้นในช่วงท้ายของการติดเชื้อและคงอยู่ในร่างกายเป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับ กราฟจำลองระดับแอนติเจนและแอนติบอดีในร่างกายของผู้ติดเชื้อไวรัสชนิดนี้ ตั้งแต่ร่างกายเริ่มรับเชื้อและหายดีเป็นปกติดังนี้ ปริมาณแอนติบอดีชนิดที่ 1 นะครับ ปริมาณแอนติบอดีชนิดที่ 2 นะครับ โอเค ออกเข้ากับสถานการณ์มากเลยนะครับ คือการระบาดของโควิด-19 ในช่วงนี้นะครับ ทีนี้นะครับ จากข้อมูลข้อความถูกต้องหรือไม่ การสร้างแอนติบอดีทั้ง2ชนิดเป็นกลไกทำลายสิ่งแปลกปลอม อันนี้ใช่ แบบไม่จำเพาะของร่างกาย ไม่ใช่นะครับ เป็นการ สร้างแบบจำเพาะเลยนะครับ ก็คือจำเพาะต่อแอนติเจนที่เข้ามาในร่างกายตรงนี้นะครับ ข้อนี้ก็จะตอบว่าไม่ใช่นะครับ ตรงนี้นะ ตอบไม่ใช่นะ หลังจากวันที่ 14 ปริมาณ เชื้อไวรัสในร่างกายจะเริ่มลดลงวันที่ 14 ใช่ครับ เพราะว่าถ้าสังเกตนะ ตัวแอนติบอดีที่สร้างขึ้นมาในช่วงที่ 1 เนี่ย ทำงานสูงสุดในช่วงนี้แล้วนะครับ คือจะมาพีคสุดช่วงนี้ ทำให้เกิดการทำลายเชื้อโรคนะครับ แล้วเชื้อโรคก็จะเริ่มมีปริมาณลดลงนะครับ ตรงนี้ตอบว่าใช่นะครับ ก็ถูกแล้วตามกราฟเลยนะครับ ทีนี้บอกว่าในวันที่ 30 หากร่างกายได้รับเชื้อไวรัสชนิดนี้อีกครั้ง วันที่ 30 คืออยู่ตรงนี้เลยนะครับ ได้รับเชื้อตรงแอนติเจนตรงนี้เข้ามาอีกนะครับ จะมีแอนติบอดีชนิดที่ 1 ทำหน้าที่ในการกำจัดเชื้อไวรัสใช่ไหม คำตอบคือไม่ใช่แล้วนะครับ ตัวที่จะทำหน้าที่ กำจัดเชื้อไวรัสเนี่ยจะเป็นแอนติบอดีชนิดที่ 2 นะครับ ซึ่งเป็นแอนติบอดีที่ถูกร่างกายนั้นวิเคราะห์แล้วก็สังเคราะห์มานะครับ หรือว่าเกิดภูมิคุ้มกันขึ้นแล้วนั่นเองนะครับ ตัวนี้จะเป็นแอนติบอดีที่ทำงานนะครับ ก็จะทำให้ถึงจะมีแอนติเจนหรือเชื้อโรคเข้ามารอบนี้ ตัวแอนติบอดีชนิดที่2เนี่ยก็จะเข้ามาทำงานอย่างรวดเร็วแล้วนะครับ ตรงนี้ ก็ จะ ตอบว่าไม่ใช่เนาะตามที่ว่ามานะครับ ก็คือเป็นแอนติบอดีที่จำเพาะแล้วนะครับ ชนิดที่2นะครับ ไม่เหมือนรอบแรกนะ รอบแรกนี้ ตอนแรกสร้างมาเนี่ยนะครับ สุ่มกันก่อนนะครับ แอนติบอดีนี่สร้างสุ่มมาก่อนนะครับพอเจอเชื้อแล้วเชื้อเริ่มลดลงแล้วเนี่ยนะครับ ก็เห็นว่ามีแอนติบอดีที่มันจำเพาะแล้วนะครับ ก็จะทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับ พอเข้ามาใหม่ปุ๊บตัวที่ชนิดที่2ที่มันจำเพาะก็จะทำงานเลยนะครับ ทีนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปครับ ทีนี้มาดูข้อ 40 นะครับ ข้อนี้บอกว่า จากข้อมูลเกี่ยวกับสารประกอบอินทรีย์ ถูกต้องใช่หรือไม่ โอ้ ปีนี้ออกสารประกอบอินทรีย์2ข้อเลยนะ ในเนื้อหาก็ออก ตรงนี้ก็มาออกอีกนะครับ ข้อ 40.1 บอกว่าสาร X มีจุดเดือดสูงกว่าสาร Y และสาร Z สาร X มีจุดเดือด เราก็ไปดูโครงสร้างนะครับว่ามันใช่ไหม โอเคนะครับ ก็จะเห็นว่า ถ้าดูจากโครงสร้างก็ตอบได้เลยนะครับว่าใช่นะครับ เพราะว่ามันมีกิ่งก้านสาขาเนาะ แต่อันนี้เป็นสายยาวมาเลยนะครับ ก็ไปดูทบทวนเนื้อหากันได้นะครับ ต่อไปข้อ 40.2 บอกว่าสาร X สามารถละลายได้ เพราะสร้างพันธะไฮโดรเจนกับน้ำ ซึ่งเป็น แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุล ใช่ไหม ใช่นะครับ ตรงนี้นี่พวกนี้จะสามารถสร้างพันธะโมเลกุลกับน้ำได้ใช่ไหมครับ ตรงนี้นะครับ ก็เลยตอบว่า ใช่นะครับ ตรงนี้ นะครับ ตอบใช่นะ ต่อไปสาร Y และ Z มีจำนวนคู่อิเล็กตรอนที่ใช้ร่วมกันในการสร้างพันธะโคเวเลนต์ทั้งหมดภายในโมเลกุลเท่ากัน ใช่ไหม ใช่ไม่ใช่เราดูจาก คาร์บอนก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองนับดูว่ามี เท่ากันจริงไหม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 นะครับ ตรงนี้มีอยู่ 13 ตัว นะครับ ข้อนี้มีอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13โอเค คาร์บอนมีเท่ากัน 3 ตัวทั้งหมด ทีนี้เขาบอกว่า จำนวนอิเล็กตรอนที่ใช้ร่วมกันในการสร้างพันธะโคเวเลนต์ทั้งหมดภายในโมเลกุล ไม่เท่ากัน ถ้าคาร์บอนมี 13 เท่ากันนะครับ ตัวพันธะระหว่างโมเลกุลเนี่ยก็ต้องเท่ากันเหมือนกันนะครับ เพราะว่าครูนับแล้วใช่ไหมเมื่อกี้มี 13 ตัวเท่ากัน ดังนั้นอันนี้ก็เลยตอบไม่ใช่นะครับ ก็ ง่ายๆนะ ตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวไปดูข้อถัดไปนะครับ ข้อที่ 41 นะครับ ข้อ 41 นะครับ บอกว่า ในจากข้อมูลนะครับ ข้อความต่อไปนี้ถูกต้องใช่หรือไม่ในการทดลองครั้งนี้ ถ้าให้ระดับเสียงคงที่ 20 เดซิเบล เมื่อเริ่มต้นทดลอง ตินจะไม่ได้ยินเสียง แต่เมื่อ ปรับความถี่ให้ต่ำลงเรื่อยๆ ตินจะเริ่มได้ยินเสียง ข้อ 41 นะ บอกว่าตินทำการทดลอง เพื่อทดสอบการได้ยินเสียงของตนเองนะครับ โดย ตั้งค่าให้แหล่งกำเนิดเสียงมีค่าคงที่อยู่ 20 เดซิเบล อ๋อ คือตอนนี้ค่าคงที่อยู่ 20 เดซิเบล แล้วค่อยๆปรับลดความถี่ลง นะครับ ลดลงจาก 20,000 เฮิรตซ์ จนถึง 20 เฮิรตซ์นะครับ กำหนดความสัมพันธ์ระดับความเสียงที่ตินได้ยินแสดงดังภาพ คือตอนนี้เขาล็อกค่าความถี่อยู่ตรงนี้ ที่ระดับเสียงตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ความถี่ ที่ระดับเสียงที่ 20 เดซิเบลตรงนี้ นะครับ ก็จะเป็นขีดเริ่มการได้ยินพอดีเลย นะครับ ทีนี้เขาทำการปรับลดความถี่ลง มาด้านนี้ นะครับ เขาบอกว่าในการทดลอง นี้นะครับ ถ้าปรับให้ระดับเสียงคงตัว 20 เดซิเบล ก็คือเส้นสีแดงตรงนี้ที่ครูขีดไว้นะครับ เมื่อเริ่มต้นการทดลองตินจะไม่ได้ยินเสียง ใช่ไหม ใช่นะครับ เริ่มต้นการทดลองจะไม่ได้ยินเสียง เพราะว่าความถี่ มันอยู่ด้านล่างเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าจะได้ยินเสียงตรงนี้ต้องปรับให้มันดังขึ้นไปอีกนะครับ ก็คือ ปรับระดับเสียงขึ้นไปนะครับ แต่เมื่อปรับความถี่ลดลงเรื่อยๆ ตินจะเริ่มได้ยินเสียง ปรับลดลงมานะครับ ไม่ใช่นะครับ ยิ่งความถี่ที่ปรับลดลงมา ความดังที่จะได้ยินเนี่ยจะต้องมากขึ้นเห็นไหม ถ้าเกิดว่าสมมติ 40 เฮิร์ตซ์เนี่ย ถ้าเราอยากได้ยินความดัง ความถี่ 40 เฮิร์ตซ์นี่ ความดังมันจะอยู่ที่ ระดับเสียงที่เราต้องปรับจะอยู่ที่ 60 ในทางกลับกันถ้าเรา ปรับมาที่ 20 เฮิร์ตซ์ ระดับเสียงที่เราต้องปรับเนี่ยจะอยู่ถึงประมาณ 80 ถึง 100 เลย ถึงจะได้ยินความถี่ 20 เฮิร์ตซ์ ดังนั้นข้อนี้ไม่ใช่นะครับ ยิ่งเราปรับลด ยิ่งโอกาสที่จะได้ยินนั้น ปรับลดความถี่มาโอกาสลดยิ่งจะได้ยินนั้นยิ่งน้อยลงไปนะครับ ต่อไปข้อ 41.2 บอกว่าในการทดลองนี้ช่วง ความถี่ 20-40 เฮิร์ตซ์ ตินจะได้ยินเสียง ตอนนี้ระดับเสียงคงที่อยู่ที่ 20 เดซิเบลใช่ไหม ถ้า 20-40 เฮิร์ตซ์เนี่ยไม่ได้ยินนะครับ ถ้าเกิดอยากได้ยินความถี่ที่ 20-40 เฮิร์ตซ์เนี่ยจะต้องปรับมาที่ประมาณ 60-80 เดซิเบลนะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบไม่ใช่นะครับ ข้อ 41.3 บอกว่าหลังการทดลองเสร็จตินบังเอิญกดปุ่มปรับเสียงแหล่งกำเนิดพลาดไปทำให้เกิดเสียงความถี่ 100 เฮิร์ตซ์ คือตรงนี้นะ ระดับเสียง 120 เดซิเบล คือขึ้นมาถึงตรงนี้เลย พุ่งขึ้นมาถึง 120 เดซิเบล เลยนะครับ ซึ่งเมื่อตินได้ยิน เสียงนี้จะเจ็บหูในทันที คือ เป็นพ้นมาจากขีดเริ่มของความเจ็บปวดด้วยนะครับ คือมาตรงนี้นะครับ แต่ว่า ประโยคนี้มันผิดตรงนี้นะครับ คือจะเจ็บปวดที่หูในทันทีนะครับ ไม่ใช่นะครับ ถึงเราจะได้ยินเสียงดังประมาณ 120 เดซิเบลเนี่ย แต่เราจะไม่ได้ปวดหูในทันทีนะครับ แต่ว่ามันเกิดจากการที่เราจะฟังเสียงนั้นๆน่ะในเวลานานนะครับ เลยทำให้หูอื้อนะครับ แล้วก็ทำให้เจ็บหูในที่สุดนะครับ ก็จะตอบว่าไม่ใช่นะครับ เพราะว่าข้อนี้บอกว่าจะปวดหูในทันทีนั่นเอง นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปกัน ข้อที่ 42 นะครับ บอกว่าจากข้อมูลข้อความต่อไปนี้ถูกต้องใช่หรือไม่นะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับ บอกว่าถ้าเมือง Y อยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของเมือง X และการบินอพยพจากเมือง X ไปยังเมือง Y บิน กลับ นะครับ โดยใช้เส้นทางเดียวกัน บินด้วยอัตราเร็วเฉลี่ยเท่ากัน การเดินทางในเที่ยวไปจะใช้เวลามากกว่าเที่ยวกลับนะครับ โอเค มีตำแหน่ง x y z อยู่ละติจูดต่างกันของซีกโลกเป็นดังนี้ นะครับขั้วโลกเหนือ นะครับ แล้วก็ 60 นะครับ 30 นะครับ โอเค เส้นศูนย์สูตรนะครับ เมือง Z นะ ก็ ถ้าวาดเป็นรูปสมมุติมีโลกนะครับ ก็คือ ขั้วโลกเหนือกับขั้วโลก ใต้เนาะ ตรงนี้เป็นเส้นศูนย์สูตรนะครับ แล้วก็สูงขึ้นไป 30 นะครับ 60 ขวดคร่าวๆนะ ประมาณนี้ ก็จะมีเมือง X เมือง Y แล้วก็เมือง Z ที่อยู่ตรงเส้นศูนย์สูตรใช่ไหม โอเค แถวๆนี้ ก็จะได้รูปร่างประมาณนี้นะครับ ทีนี้ข้อที่ 42.1 บอกว่าเมือง Y อยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของเมือง X นะครับ ก็คืออยู่ทางตะวันตกเยื้องๆมาหน่อยนึงเนาะ คืออยู่ตรงนี้ นะครับ การบินอพยพของนกจากเมือง X ไปยังเมือง Y และบินกลับโดยใช้เส้นทางเดียวกัน บินด้วยอัตราเร็วเฉลี่ยเท่ากันนะครับ คือบินจากเมือง X มาเมือง Y ตรงนี้ นะครับ ใช้อัตราเร็วเท่ากัน การเดินทางเที่ยวไปจะใช้เวลามากกว่าเที่ยวกลับ ก็คือเดินทางมาทางนี้นะครับ จะใช้เวลามากกว่าเที่ยวกลับนะครับ ถูกต้องใช่ไหม นะครับ คำตอบก็คือ ใช่นะครับ ทำไม แล้วถามว่าทำไมเที่ยวไปเนี่ยถึงใช้เวลามากกว่าเที่ยวกลับนะครับ จากเมือง X มาเนี่ยนะครับ ก็คือจะมีผลก็คือแรงแรงหนึ่งที่ชื่อว่าแรงคอริออลิสนะครับ คือมันจะทำให้ระยะทางขามาเนี่ยมันไกลขึ้นนะครับ เพราะว่าโลกของเรามันจะหมุนมาด้านนี้ใช่ไหม มันเหมือนกับไอตัวตำแหน่ง y เนี่ยจะถูกเคลื่อนที่มาเรื่อยๆนะครับ เคลื่อนที่มาเรื่อยๆนะครับ ทำให้ ตัวระยะทางตรงเนี้ย มันยืดไปอีกนะครับ นักเรียนลองไปดูในเรื่องของ แรงคอริออลิสได้นะครับ คือเวลาโลกเราหมุนสมมุติเรายิง ขีปนาวุธจากจุดนี้จะมาที่ขั้วโลกใต้เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรากะไว้ตำแหน่งนี้แรงคอริออลิสเนี่ยจะทำให้มันมาตกแถวๆเนี้ยนะครับ คือโลกมันหมุนไปด้านหน้าแล้วนะดังนั้นจะต้องมีการคำนวณเวลาที่โลกหมุน แล้วก็ผลของแรงคอริออลิสด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้เที่ยวไปใช้เวลามากกว่าเที่ยวกลับนะครับ ข้อนี้ก็เลยตอบใช่นะครับ เอาง่ายๆก็คือเป็นผลจากการที่โลกมันหมุนนั่นแหละนะครับ ต่อไปนะครับข้อ 42.2 นะครับ เมือง Z จะมีโอกาสพบเมฆคิวมูลัสและคิวมูโลนิมบัสและเกิดฝนฟ้าคะนองได้มากกว่าเมือง Y นะครับ ตัว Z เนี่ยจะอยู่แถวแถวเส้นศูนย์สูตรนะครับ ก็คือจะมีโอกาสพบฝนฟ้าคะนองได้มากกว่านะครับ เพราะว่าพวกนี้จะอยู่ ใกล้แล้วก็ติดทะเลมากกว่าใช่ไหมแล้วก็มักจะมีพวกพายุเนี่ยเกิดขึ้นบ่อยครั้งนะครับ ข้อนี้ก็เลยตอบใช่นะครับ ต่อไปนะครับข้อที่ 42.3 นะครับ ข้อนี้บอกว่าเมือง X ตั้งอยู่บริเวณที่มีความกดอากาศต่ำนะครับ ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเช่นเดียวกับเมือง Z นะครับ ก็คือถ้าอยู่ในประมาณ บริเวณ เส้นศูนย์สูตรนะครับ แล้วก็เมือง X นะครับที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ถามว่าได้รับอิทธิพลจาก ลมตะวันออกเช่นเดียวกับเมือง Z ไหมคำตอบก็คือใช่นะครับ เพราะว่าลมมันก็พัดขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ว่าจะได้รับมากได้รับน้อยนั้นมันก็ ขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่ตั้งเนาะนะครับ ส่วน X อยู่บริเวณความกดอากาศต่ำก็ถูกอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันอยู่เหนือเส้นศูนย์สูตรขึ้นไปทางขั้วโลกเหนือนั่นเองนะครับ ก็ ตอบว่าใช่นะครับ ข้อนี้นะครับก็คือ ตอบใช่ใช่ใช่นะครับ ข้อ 42 ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อสอบ โอเน็ต ปีนี้นะครับของระดับชั้นม.6 นะครับ ก็โดยภาพรวมครูก็ถือว่าไม่ถือว่ายากนะครับ เป็นข้อสอบที่ ถ้าเราตั้งใจอ่านก็น่าจะตอบได้นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นการวิเคราะห์จากสถานการณ์นะครับ แล้วก็มาเลือกตอบในช้อยนะครับ ก็ถ้าตั้งใจอ่านเชื่อว่าทำได้กันทุกคนนะครับ แล้วก็ปีนี้ออกค่อนข้างง่ายนะครับ ตอนแรกคิดว่าตัววิทยาการคำนวณจะออกยากนะครับ แต่ว่าก็เป็นสถานการณ์ทั่วๆไปนะครับ ก็อ่านแล้วก็ ถ้านักเรียนพิจารณาดีๆ ก็จะตอบได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ยังไงก็ฝากนักเรียนกด คอมเมนต์เป็นกำลังใจ กดไลค์ กด Subscribe ให้คุณครูด้วยนะครับ ในสุดท้ายนี้ครูจะได้มีกำลังใจในการที่จะมาเฉลยข้อสอบของปีถัดๆไป เพื่อจะได้เป็น แนวทางในการสอบของรุ่นน้องในปีถัดๆไปด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็คุณครูก็ขอสวัสดีครับผม